ตรงบริเวณนี้น่าจะเป็นไฮไลท์เลยนะครับของ การประดับไฟ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ TV มาอยู่ที่บริเวณถนนทรงวาดเขตสัมพันธวงศ์ซึ่งตอนนี้ ย่านถนนทรงวาดแล้วก็ตลาดน้อยเนี่ยเขามีอีเวนต์อีเวนต์หนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า The Food Culture Journey by Awakening Bangkok หรือพูดเป็นภาษาไทยก็คือ Food Culture ปลุกย่านเก่านะครับซึ่งเขา ใช้อีเวนต์เนี้ยเพื่อจะปลุกการท่องเที่ยวเขาจะมีการประดับไฟแล้วก็มีตัวการ์ตูนนะครับที่ชื่อว่าน้องบูช ตามจุดต่างๆให้เรามาเช็คอินแล้วก็ถ่ายรูปเดี๋ยวผมจะพาเดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับถ้าเจอไฟเจอน้องบูชก็จะ เก็บภาพให้ได้ชมกันซึ่งบรรยากาศจะฉ่ำๆนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ ฝนเพิ่งหยุดตก ไปครับไปดูกัน บริเวณนี้นะครับก็คือ ลานจอดรถของเบียร์ช้าง ก็จะมีไฟด้วยนะครับอันนี้จะเป็นไฟประดับตอนกลางคืนซึ่งตอนนี้ยังไม่เปิด ใครเอารถมานะครับก็มาจอดที่นี่ได้ เนี่ยเราก็จะมี คล้ายๆพวก street art นะครับเป็นภาพสวยๆ บริเวณตึกนะครับที่อยู่สองฝั่งของลานจอดรถเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะครับ ตามถนนทรงวาด เราจะเดินลงไปทางนี้นะครับซึ่งจะเป็นทางที่เดินไปทางท่าน้ำราชวงศ์ จุดแรกตรงนี้นะครับ ตรงต้นโพริมน้ำ ก็จะมาเจอน้องบุ๊ทอยู่หนึ่งตัวนะครับ สามารถมาถ่ายรูปได้นะครับบริเวณนี้ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นน้องบูธตัวใหญ่เลย อยู่ตรงร้านลื่นลม ถ้ามาเนี่ย เขาจะเริ่มเปิดไฟก็ประมาณสัก หกโมงเย็นนะครับตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาผม มาก่อน แต่ก็ใกล้เวลาแล้วครับตอนนี้ประมาณห้าโมงเย็นกว่าๆ เจอสัญลักษณ์น้องบูธอีกแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นหน้าร้าน ชื่อว่าแลบบิด โอ้โหมี น้องบูธประดับหน้าร้านคู่กับเค้กน่าทานมาก โอ้ตัวนี้สวยครับ สีชมพู ร้านนี้ข้างในร้านสวยมาก Road of Cinnamon ข้างในนะครับขายของเก๋ๆงานอาร์ตอาร์ตมาได้เลย ฝั่งตรงข้ามนะครับร้านกู่หลงเปา เดี๋ยวจะลองท้องนิดนึงนะครับที่ร้านกู่หลงเปาร้านนี้ ขนมจีบกับซาลาเปาเขาอร่อย นี่ครับบรรยากาศหน้าร้านเขาเขียนป้ายไว้นะครับว่าเป็นซาลาเปาโบราณอายุกว่าร้อยปี บรรยากาศในร้านกู่หลงเปา มาเดินทรงวาดอยากชิมขนมจีบซาลาเปาอร่อยๆแวะมาร้านนี้
หมูสับไข่เค็มนะครับ แล้วก็หมู
มีถั่วแดงไหมไม่มี
หมูแดงมีครับ
ไม่ไม่ได้
นี่งาดำอ่ะงาดำลูกหนึ่ง
เอางาดำ
ทั้งหมดนี้ขนมจีบหมู
เขาจะนึ่งอยู่ในคล้ายๆซึ้งที่เป็น ไม้ไผ่สานนะครับ สไตล์โบราณ ที่ปั้นแล้วนะครับก็จะอยู่ใน กระด้ง นี่ดูหน้าตาขนมจีบ อืม อร่อยเลย ขนมจีบเนี่ยเขาจะนุ่มมากแล้วก็ เขาจะใส่มาเหมือนเป็นน้ำพริกเผา อีกหนึ่งอย่างนะครับที่อร่อยก็คือซาลาเปา ไส้เขาจะนุ่ม อยากให้มาลองทานด้วยตัวเองดีกว่า ซาลาเปาลูกละสิบเจ็ดบาทส่วนขนมจีบนะครับชุดละห้าสิบห้าบาท ด้านข้างของร้านกู่หลงเปา เขาจะมีสตรีทอาร์ตด้วย แล้วก็มีน้องบูช นี่นะ เข้าไปข้างในซอยนี่เหมือนมีบ้านเก่าๆนะครับ อันนี้ผมเดินเข้ามาในซอยด้านข้างร้านกู่หลงเปานะครับ อ๋อเป็นมัสยิดนะครับ มัสยิดหลวงโกชา อิสหาก โอ้สวยครับ ฝั่งตรงข้ามร้านกู่หลงเปาก็จะเป็นร้านอีกานะครับเป็นเหมือน ร้านอาหารซีฟู้ด สไตล์คาเฟ่ นักท่องเที่ยวก็มีมาเดินเรื่อยๆ เจออีกแล้วครับน้องบุช อยู่บริเวณหน้าร้านโรงกลั่นเนื้อ นี่นะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ใครชอบทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็แวะเช็คอินกับน้องบูธได้นะครับตรงนี้ ร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านอร่อยนะครับอุไรวันห่านพะโล้ ด้านหน้าเรานี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่นักท่องเที่ยวชอบมาเช็คอิน เนี่ยครับมันจะเป็นคล้ายๆป้าย ที่เขียนว่า Bangkok นี่ฮะนักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูป เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ ถ้ามาเราต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ โอ้ไฟเนี่ยฮะตรงนี้จะเก๋มาก นี่ฮะ ถ่ายรูปออกมาจะสวยมากเลยตรงเนี้ย ตรงบริเวณนี้น่าจะเป็นไฮไลท์เลยนะครับของ การประดับไฟ นี่นะครับตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่มีไฟประดับสวยมาก มันจะเป็นเหมือน พระจันทร์นะครับลอยอยู่ด้านบน นักท่องเที่ยวก็มารอยืนต่อคิวถ่ายรูปกันครับ นี่นี่ ถ้าเพื่อนๆมานะครับถ้าเจอโกดังเก่าตรงนี้นะครับที่มีไฟ ฝั่งตรงข้ามกันเนี่ย ก็จะเป็นดวงจันทร์นะครับ ที่ลอยอยู่ในอาคารเก่าๆซึ่ง ถ้ามาเจอก็จะถ่ายรูปได้สองจุดพร้อมกันเลยตรงนี้ โอ้สวยมากครับมันจะเปลี่ยน ภาพไปเรื่อยๆเลยนะครับบนลูกบอล ตอนนี้เรากำลังเดินย้อนกลับไปที่ลานจอดรถเบียร์ช้างนะครับเพื่อที่จะไปดูว่า ไฟที่อยู่ตรงบริเวณนั้นน่ะเปิดหรือยัง เปิดแล้วนะครับ นี่นะจะอยู่ตรงลานจอดรถเบียร์ช้างเลยนะครับ ตอนที่เรามาถ่ายตอนแรก ให้เพื่อนๆได้ดูไฟครับ โอ้โห อลังการมากครับ ไฟดวงนี้ นี่นะ เฉดมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลย โหสวยครับ นักท่องเที่ยวก็มายืนเก็บภาพกันเยอะพอสมควร ด้วยความที่ตรงลานจอดรถเนี่ยมันมืด มันเลยทำให้ไฟ ที่โชว์อยู่ตรงนี้เด่นมาก ลานจอดก็จะอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ โอ้โห บอกเลยนะครับ ตรงนี้เป็นไฮไลท์อีกไฮไลท์หนึ่งเลยนะครับ ที่ห้ามพลาด โอ้โห สวยมากครับไฟดวงนี้ นี่นะเฉดมันจะเยอะมากเลย งานอีเวนต์นี้นะครับเขาจะจัด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองห้าหกเจ็ด ก็คือถ้า ผมลงคลิปนี้น่าจะยังทันนะครับพยายามจะตัดให้ทันซึ่งถ้าเพื่อนๆมีเวลา ก็ลองแวะมาเก็บภาพบรรยากาศอย่างที่เราถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ ยังไง ขอจบคลิปตรงนี้เลยแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ติดตามว่าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไปดูบรรยากาศที่ไหน อย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปของช่องเรา กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เราด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา แล้วเจอกันครับบ๊ายบาย